เรื่องของดราม่าแมวค่ะเป็นประเด็นเพราะว่ามีการเข้าไปจับกลุ่มยาเสพติดค่ะการทำงานของปปส.ปรากฏว่าไปตรวจค้นที่บ้านของกุ๊กระยองแล้วก็ไปรวบตัวไปยึดทรัพย์ด้วยปรากฏว่าหนึ่งในทรัพย์สินที่ยึดมาก็คือนี่ค่ะเป็นแมวพันธุ์ต่างประเทศหกตัวก็เกิดเป็นดราม่าขึ้นมานะคะว่าสงสารแมวแล้วแมวไปเกี่ยวข้องอะไรกับคดียาเสพติด ทางลูกสาวของ ภรรยาที่เป็นลูกติดภรรยาของในกุ๊กระยองเนี่ยถึงขนาดที่ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก เลยว่าขอความเป็นธรรมคืนลูกให้เราได้ไหมเพลงกับเด็กๆหกตัวไม่เกี่ยวอะไรเลยทำไมไม่มีคนมองตรงนี้บ้างอยากจะยึดบ้านยึดรถก็ยึดไปเถอะขอแค่เด็กๆคืนให้ได้ไหม คือถ้าคนที่เลี้ยงแมวเนี่ยจะรู้ว่าแมวเป็นสัตว์ที่ติดเจ้าของมาก แล้วแมวหกตัวนี้นะคะก็ซื้อมาโดยเงินที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นี่คือทางลูกสาวของลูกติดภรรยาได้ออกมาชี้แจง เป็นประเด็นขึ้นมาค่ะทำให้เลขาธิการปปส.คุณวิชัยชัยมงคลต้องออกมาชี้แจงว่าการอายัดแมวก็ถือว่าเป็นของกลางเพราะว่าเป็นทรัพย์สินส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ โดยตอนนี้ยังไม่ได้มีการขายทอดตลาดนะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็ตอนนี้ก็ส่งแมวไป อยู่ในความดูแลของบ้านที่รักแมวด้วย ทางปปส.พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมถ้าเจ้าของสามารถนำหลักฐานมาชี้แจงได้ว่าแมวที่ซื้อนี้เงินที่ซื้อไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเจ้าหน้าที่จะคืนแมวให้แต่ว่าถ้าตรวจสอบไม่ได้ท่านบอกว่ามีอีกวิธีหนึ่งก็คือมาวางประกันทรัพย์สินเอาไว้ก่อนแล้วก็เอาแมวไปดูแลแต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้เงินที่จะมาวางประกันก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ก็จะดูแลและจะเข้าสู่ขั้นตอนของการขายทอดตลาด ทีนี้เวลาขายทอดตลาดเนี่ยไม่ได้ขายทีละตัวแมวถูกเลี้ยงมาพร้อมกันก็จะขายพร้อมกันทีเดียวหกตัวค่ะ
คือมันไม่ใช่เป็นเงินหรือว่าเป็นบ้านเป็นที่ดินอย่างเดียวรวมถึงสัตว์เลี้ยงสัตว์อะไรต่างถือเป็นทรัพย์หมดตอนนี้ในขั้นต้นเนี่ยก็เป็นการอายัดไว้ก่อนแต่ว่าให้อยู่ในความดูแลของทางญาติเขาแล้วก็แมวเนี่ยเราก็ให้ทางปศุสัตว์จังหวัดไปตรวจร่างกายตรวจใดก็ผลมาก็ร่าเริงยังแจ่มใสดีอยู่เรายังไม่ได้ยึดหรืออายัดนะครับตอนนี้ก็ให้โอกาสทางทางเจ้าของหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาชี้แจงเงินเนี่ยเป็นเงินยาเสพติดหรือเปล่าถ้าที่เอามาซื้อแมวถ้าหากว่าไม่ใช่เงินค้ายาเสพติดเราก็ไม่ยึดถ้าชี้แจงไม่ได้มันก็มีสองทางหนึ่งหาเงินที่เป็นเงินบริสุทธิ์เนี่ยนะมาประกันไว้ก่อนไหมแมวนี้เราก็ต้องเราจะจ้างให้คนอื่นเลี้ยงหรือว่าถ้าสมมติจ้างแล้วมันไม่คุ้มค่าคุ้มอะไรก็จะต้องขายทอดตลาดแต่ในการขายทอดตลาดเราก็ต้องมีหลักคิดอีกว่าคงไม่แยกขายก็คงจะให้มันอยู่รวมกันทั้งหกตัวน่ะคนที่เขาจะเข้ามาซื้อหรือมาประมูลจะต้องเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วเพราะราคามันก็ไม่ไม่ได้ถูกนะราคาก็แพงอยู่
ส่วนทางเลขาธิการสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยคุณโรเจอร์โลหนันท์บอกว่าอยากให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่ของปปส.ไปคิดทบทวนใหม่แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีจิตใจติดเจ้าของถ้าแยกจากเจ้าของส่งผลกระทบต่อแมวแน่
คือ แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีชีวิตไม่ควรปฏิบัติกับสัตว์นะครับเหมือนเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีชีวิตกฎหมายอาจจะให้อำนาจเราก็จริง นะครับแต่โดยคุณธรรม เราควรหาบ้านดีๆให้เขาไม่ควร ทำเอาแมวไปขายทอดตลาดไม่ควรบังคับให้เขาต้องกลับไปเป็นสินค้าผมถ้าจะให้คาดเดาคงไม่มีใครเก็บหลักฐานการซื้อขายแมวอะไรไว้หรอก นะครับเวลาเราไปซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นใครเก็บบิลหรือบางทีไม่ขอบิลด้วยซ้ำไม่ไม่ออกใบเสร็จกันด้วยซ้ำนะส่งมอบแล้วก็เลี้ยงกันไปนะครับ
นี่ค่ะแมวหกตัวนี้ที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยราคามันสูงนะคะ
ครับ
ตัวหนึ่งเนี่ยเจ็ดหมื่น แปดหมื่นรวมแล้วบางตัวเนี่ยเป็นแสนรวมหกตัวราคามากกว่า ห้าแสนบาทค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็พาไปดูบ้านที่เอาแมวไปฝากเลี้ยง เนี่ยค่ะทางผู้ใหญ่ตากรก็พาไปที่บ้านของนางภัทรพรอินแก้วนะคะบ้านหลังนี้เขาบอกว่าเป็นบ้านที่เป็นคนรักแมวมากเป็นทาสแมวเหมือนกันก็เลยเอาแมวไปฝากไว้ที่บ้านหลังนี้ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยก็ไปเจอกรงหนึ่งอยู่กันสี่ตัวมันก็ออกมามองนะคะแต่ทีนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าพอมองแล้วไม่ใช่เจ้าของ
อืม
มันก็เลยกลับเข้ากรงไป
อื
นะเบือนหน้าหนี
ม อือฮึ
นี่ค่ะ ก็เกิดขึ้นได้ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะมีการพิสูจน์ทราบเรื่องนี้อย่างไร ทางผู้ใหญ่บ้านเองก็บอกว่าการดูแลแมวที่เอาไปฝากไว้เนี่ยบ้านนี้ดูแลดีแล้วก็เงินค่าใช้จ่ายต่างๆเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเป็นคนจัดการให้แต่เจ้าของบ้านบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรฉันรักแมวอยู่แล้ว
อืม ครับ